เปิดตัวกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Leicaphone รุ่นที่ 2 นะครับหลังจากที่ปีที่แล้วเปิดตัว Leica Leitz Phone 1 ออกมานะครับแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับแล้วก็กระแสที่ดีมากๆนะครับและปีนี้นะครับเขาได้เปิดตัว Leica Leitz Phone 2 นะครับผมได้อัปเกรดมาจากตัวแรกนะครับผมมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับเพื่ออัปเกรดการถ่ายรูปให้มีคุณภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีอะไรเด่นๆบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม Leica Leitz Phone 2 ใช้เซ็นเซอร์กล้องหลังแบบ CMOS ขนาด 1 นิ้ว ความละเอียด 47.2 ล้านพิกเซล มีระยะโฟกัสอยู่ที่ 19 มิลลิเมตรรูรับแสงอยู่ที่ f 1.9 ครับ และด้วยเซ็นเซอร์กล้องขนาด 1 นิ้ว จึงสามารถถ่ายภาพที่ให้ Dynamic Range ค่อนข้างสูงนะครับผม แล้วก็ให้noise ต่ำนะฮะแม้ถ่ายในสภาพที่แสงน้อย และตัวกล้องหลังนะครับผมสามารถซูมแบบดิจิตอลได้ถึง 6 เท่านะครับผม แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยเขาซูมได้ถึง 8 เท่าด้วยกัน Leitz Phone 2 มาพร้อมหน้าจอ IGZO OLED ขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียดสูง อัตรา refresh rate แบบปรับได้ตั้งแต่ 1 ถึง 240 Hz CPU ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 1 ส่วน RAM ใช้แบบ LPDDR5 ขนาด 12 GB ส่วน Storage ใช้ขนาด 512 GB แบบ UFS 3.1 ครับสำหรับสเปคกล้องนะฮะ ตัวนี้เป็นกล้องหลังคู่นะครับ Dual Camera เซ็นเซอร์กล้องขนาด 1 นิ้ว ความละเอียด 47.2 ล้านพิกเซลนะครับผม รูรับแสง f 1.9 แล้วก็เป็นเลนส์ Leica Summicron ส่วนกล้องหน้านะครับ มีความละเอียด 12.6 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.3 LeitzPhone 2 นะครับ มีเลนส์ M 3 แบบนะครับสำหรับจุดประสงค์การถ่ายภาพที่แตกต่างกันไป Summilux 28 สำหรับถ่ายภาพแอคชั่นทำให้วัตถุที่อยู่ตรงกลางนะครับดูโดดเด่นขึ้นมา Summilux 35 สำหรับถ่ายภาพทั่วไปและภาพ street art นะครับ แล้วก็ตัว Noctilux 50 สำหรับถ่ายภาพ Portrait แล้วก็รุ่นนี้นะครับก็ยังรองรับซอฟต์แวร์ Leica Look นะครับผมสามารถปรับแต่งสีสันได้มากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบ monochrome นะครับผม Cinema Classic Cinema Contemporary รุ่นนี้จะมีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมแล้วก็รองรับ Fast Charge ใช้พอร์ต USB Type C นะฮะแล้วก็รองรับ NFC ด้วยนะครับ รองรับการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ แล้วก็รองรับการสแกนด้วยใบหน้า รองรับการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IPX5 IPX8 แล้วก็ IPX6X Leica Leitz Phone 2 จะวางขายเฉพาะแต่ในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องจะมีสีขาวสีเดียวนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 225,000 เยนหรือราวๆ 57,000 บาทด้วยกันนะครับผม ถ้าท่านไหนสนใจรุ่นนี้นะฮะก็สามารถสอบถามข้อมูลทางร้าน AOBmobile ของเราได้นะครับ ทางร้านก็นำเข้ามาเช่นเคยนะครับผม แล้วก็ท่านไหนสนใจสินค้ารุ่นอื่นๆก็สามารถสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เช่นกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้านเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ